สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สถานีทุนมุสัญจรนะครับพามาสัมผัสกับบรรยากาศขององค์กรต้นแบบแห่งความดีความสุขครับนั่นคือกลุ่มบริษัทเชบูบาเดอร์ครับวันนี้เองเป็นบรรยากาศที่โครงการสร้างเสริมสุขภาวะองค์การจังหวัดปทุมธานีร่วมกับสำนักงานกองทุนสสสรวมทั้งสถาบันพัฒนาทุนเพื่อสังคมครับมีโอกาสได้รับความรู้เติมเต็มความรู้จากอาจารย์พัฒนชัยกุศลสวัสดิ์ครับกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มบริษัทเชบูบาเดอร์วันนี้เป็นอีกวันนึงนะครับที่ทางสสสร่วมกันรังสรรค์ผลงานเกิดขึ้นโดยมีสำนักงานอนามัยนะครับแล้วก็มีกรมโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง แถมไม่พอครับวันนี้เรามีที่ปรึกษาในเชิงระบบ นักบริหารงานทรัพยากรบุคคลแล้วก็ผู้ประกอบการครับมาร่วมรับความรู้มาดูศึกษากิจกรรมองค์การต้นแบบความสุขครับบรรยากาศเช่นนี้เนี่ยนะครับเรามาเก็บตกแล้วก็มาดูวิธีการในการคิดโดยเฉพาะการคิดกระบวนการที่จะเชื่อมต่อให้เกิดความผาสุกอย่างยั่งยืนครับบรรยากาศด้านหลังผมทั้งหมดนะฮะเป็นการดำเนินการสดๆครับเกี่ยวพันกับเรื่องของการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วก็การนำความรู้ไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ทางเชบูบราเดอร์ได้รังสรรค์ผลงานมากกว่าห้าสิบกว่าปีครับแน่นอนครับโอกาสที่ดีเช่นนี้จะต้องมาจากผู้นำที่ดีต้องมาจากบุคลากรที่ดีและก็ต้องมีทีมงานที่มีคุณภาพครับสำคัญยิ่งก็คือหนึ่งแบ่งปันกลับคืนสู่สังคมครับกราบขอบพระคุณนะครับทางกลุ่มบริษัทเชบูบราเดอร์คณะผู้บริหารท่านพัฒนาชัยกุลศิริสวัสดิ์อาจารย์หมิงพิญญดาประสานจิตครับรวมทั้งคณะผู้ติดตามและก็คณะผู้ดำเนินการทุกส่วนครับวันนี้ครับสถานีทุนนุชรายการเก่งยกกำลังสามขอครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ